ไอ้เหี้ยแบงค์
บนบ้าน
ไอ้เหี้ยมันไม่คิดจะวางระเบิดเหรอวะ
บนบ้าน
เป็นยิงเองแบงค์
ปี
พกเอาพกเอาพก
เออ
เป็นคู่เต็ม โอ้โหขอบคุณครับ
บ้านใช่ปะ
เข้าไปเอาเลยขึ้นไปเอาเลยขึ้นไปเอาเลย ไหนวะ
อ้าว ที่ไหนมันวะสะพานอะไรดิ
ง่วงเลยกู
กูลิดกูรอดอ๋อกูรอด
กุลิศ คืออะไร
บ้านวะ
โอ้ใหญ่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 ไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่ก็รอยิงถังเขาอย่างเดียวเลย
เออแม่ง กูอยู่บนบ้านมาแล้วเนี่ยมาที่
บ้านเหี้ยบนบ้านตัวหนึ่งปิ๊กยิงมันเลย
สงสัยต้องเล่นกับยาม่วงกูไม่ซากแล้วไอ้
สองตัวเอง
ที่กูจะสับสนชื่อจริงๆนะเว้ย
อ้าว
ห้องใหญ่มีหนึ่งพี่
โอ้ยเฮ้ย้
ควายเอ ย
เป็นกูเก่งเนี่ย
เอาดิเอาดิฟันมันดิฟันมันดิฟันดิ ไม่ฟันแล้วมั้งอ่ะยิงไปแล้ว
บ้าน
โอ้
สามเอ้ย
ไม่รอด พิมพ์ดิ ไม่รอด ไม่รอดพิมพ์ดิ พิมพ์ดิ โดนเย็ดว่ะ
น้องดาวนี่ใครวะพี่
ไม่รู้จัก
เพื่อน
แต่เมื่อกี้มันบอกว่ามันรอด
นี่โคตรเฟี้ยวอ่ะแบงค์แบงค์ดูแบงค์
เฮ้ยซอยมาว่ะ
เฮียกระ
นี่เกือบถึงแล้วไอ้แบงค์
สะพาน
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
พวกพี่ทำเฮียอะไรกันนะ
ตาย
ดูดูดูแบงค์
ดูเลือดมาดิ ถ้าใครมีเลือดบ้างวะ
โอ้ยซอยว่ะซอยสองว่ะ
เฮ้ยตอนแรกกูวิ่งมามันไม่มีถัง
เอาใหม่
ไอ้
ไม่ใช่เหรอ
ดิ
เหี้ย
โอ้แก๊สอีกต่างหาก
เฮ้ย ใครปามาวะ ร้านเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเรามานั่งขึ้นหมุนสามตัวเลยมานั่งนั่งคานไปเลย
อะไร ไปด้วยไอ้เหี้ยไปด้วย
แบงค์มึง
ไม่
บุกดีกว่าตอนบุกดีกว่า เฮ้ยนั่งเนี่ยเซอร์ไพรส์มันดิไอ้นี่ต้องตรงนี้ตรงนี้
แล้วกูก็ตายก่อนดิ
นี่ตรงนี้ดิ
อ่า
เฮ้ยใครอยู่มุมเปิดอะได้เปรียบถอยดิ
<laughs>
ปล่อยมันเดี๋ยวเฮ้ยเอว่ะ
ไอ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไอ้แบงค์อยากกาก
ปาระเบิดให้ปาระเบิดให้
อ๋อไอ้แบงค์อยู่นี่
อะไรกูก็อยู่เป็นเพื่อน
เออมึงอย่าไปมึงอย่าไปขวาดิ
มาเลยมาเลย
มึงอย่ามุมเปิดไป มึงนั่งหน้าเขาดิ ไอ้นั่งนี่แหละใหม่หมายถึงนั่งหน้านี่
เหมือนมีตัวหนึ่งอะ ไม่คือมันจะหาอักเว้ย
ไอ้งั้นเนี่ยนั่งขึ้นได้หมดเลยนั่งขึ้นนั่งมาดินำดิ
มันไม่เข้าอะคนดู
นำดี
ไหนนั่งอะไรนั่งเลย
ไม่กูเหลือ 17ให้กูนำไว้สัส
มาเลยมาเลย
เหลือ50
ได้ก็ดี
ไอ้เหี้ยกระตุก อะไรเดี๋ยวอะไรขึ้นหน้าจอไม่รู้อะ
ไอ้ชิบหายดีกว่า แล้วไอ้แบงค์ก็เลย
ใช่ไม่ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รอ
เฮ้ยอย่าแตกแถวดิ
เอ้ยรอด้วย
เฮ้ยเวลาว่ะ
เออมานั่งนั่งนั่งอยู่เนี่ยตรงปากประตู ห้องใหญ่ย่องวะนึกเสียงกิ๊กเนี่ยใครย่อง
ใช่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 
กูนั่งเอ้ยมึงถอยดิไอ้คนหลังถอยดิไอ้เหี้ยแพ้
ไอ้
เฮ้ย
เออเติมบาทมันไปฝั่งนู้นดิ
ห้องใหญ่มาห้องใหญ่มาห้องใหญ่มา เยอะ
อ้าว ทำไมใหม่ได้วะ <laughs> ว่าจังใดไหนได้
เดี๋ยว
ไม่วิ่งไปแล้ว
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เออกูเปิดให้กูเปิดให้แป๊บนึง ว่าเอ้ยเอ้า
ไอ้เหี้ย
ไอ้แบบ
ตีเหี้ยอะไรวะ
ไอ้
ตี 5 แล้ว
กูแฮกโดนใครก็ไม่รู้
เหมือนก็
ทุกเม็ดเลยแบบ
แฮกโดนไข่ไม่รู้อะ โคตรเก่งเกรียนอะ ให้พี่แบงค์นำทัพอะนะ
เดี๋ยวก็วันนี้สี่ห้าตัวอีก
<laughs>
ว่ามันคงตกใจอะเจอเงี้ย
แล้วคือน้องไม่ยิงไม่โดนเลย
ยิงไม่โดนเลยนะเว้ย มันขึ้นมาไม่ตกใจไม่ยิงไม่โดนเลย
<laughs>
สัส ทอยอะถามดิ
เอาไงเอาไงเอาไงต่อ
พวก RKK เออไอ้ก็พวก RGK ป่ะวะ ใช่
ไอสัตว์ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยติด
ไปหมุนปะไปหมุนปะไปหมุนปะ
ไอ้พี่แป๊ไอ้พี่แป๊
อะไร
แต่ก่อนผมก็เล่นตัว RGK
กูขึ้นไม่ได้
อ๋อเออ
เออได้แหละ
ไปใต้น้ำตอนนั้นอุ้ยไอสัตว์อยู่ไหนวะ
เออ ค้างเลยสัตว์
เฮ้ย
ไหนอะ
สะพาน
สะพานไอ้สัตว์
เฮีย
เฮ้ย
ขึ้นไปดิน้องขึ้นไปดิเอ้ยใหม่ขึ้นไปดิ้
อู
สามหัวกี่หัววะ
เห็นเต็มเต็มเลยอะ
สองหัว
สามสี่สาม
สามหัว
กูด้วยกูลงไปเบสเดียวครับ ไม่มาซอยที่สัตว์แม่ง
เอาไงเอาไง
เฮ้ยสะพานมันเห็นเหรอวะ
เฮ้ย
บันไดไงแบบในการ
เห็น โหหัวพี่โผล่
เราไปนั่งไปนั่งรอเฮ้ยตามมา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 
ไหนไหนนั่งดิไหนนั่งเรียงดีๆดิ
เออตามมาดิตามมา มานี่มานี่ไม้หมด
ไอสัตว์กูจะไปยังไง
ตามแล้วไป
แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่แบงค์ เออไอ้นี่ตรงนี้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 เออเดี๋ยวตั้งป้อมเลย
เลี้ยงดีสัตว์เลี้ยง
เฮ้ยข้างบนจุดมันเห็นไหม
มาเร็วมาเร็วไอสัตว์ติดใคร
โอ้ยยี่สัญลักษณ์มันบางว่ะ มาแล้ว ไม่ต้องเอาสัญลักษณ์ออกก่อน
ออกมาแหละ
ระเบิดกู ตายพี่แก
ไอ้เหี้ยวางเลย
ไอ้ลงมาแล้ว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  ลง
เฮ้ยไปนั่งรอหมุนไว้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีสองคนว่ะ แล้วก็หมุนเขาหมุนเขาหมุน
เฮ้ยระเบิด
ที่เดิมที่เดิม
เล่นด้วย
ไอ้เรื่องปลาฟันเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เอาด้วยเอาด้วย
เล่นด้วย เออมันไปมันไป
ไอ้มานั่งหน้ากูคนดิ จะได้เหลี่ยมเดียวกันไอ้แบงค์อ่ะ มายืนเหลี่ยมเดียวกันดิเหลี่ยมมึงยิงไม่ถึงว่าเวลามันเข้ามาเฮ้ยมันเอาหมดเลยวะ ขึ้นมาไอ้สัตว์
มากไปว่ะ
เดี๋ยวดึงถอยเลย
เฮ้ยมันยืนซ้อน
ไปมาแล้ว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 
เบาเบาเบา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนึง
เอาพกยิงดีกว่าพกยิงไม่เชื่อเดี๋ยวเอาปืนกลยิงมันตายเร็ว
อ่ะ เคห้า
มึงมาอยู่หน้ากูคนดิเหลี่ยมตรงนั้นมันมองไม่เห็น
โอ้โหมึงเอาไพทอนมาหมดเลยไอ้แบงค์มานี่ดิสัตว์
เออเหลี่ยมนั้นมันดึงไม่สุดเออ นั่นแหละ
ไอ้ที่ได้หลุด
เฮียน่าหลุดไอ้สัน
กูออกไม่ได้
ไอ้เหี้ยออกดิวะไอ้เหี้ยเฮ้ย
กูเห็นระเบิดเราแล้วกูปล่อยเลยสัตว์
แบบนี้
ไอ้หนี
ไม่ด่าสัตว์เลย
ไม่ได้หนีนะแต่คือเห็นนั้น
สัตว์ไม่ด่าสัตว์
คอสช
สวย
สวยกูจะไม่ไปไหนกัน
ดีก็ด่าสัตว์
ไปไหนเดียวไปไหนดีวะ
ไปไหนเนี่ยไปไหนต่อไปไหนต่อ
เฮ้ยนั่ง
ต้องไปเกียน 49
วัดนั่งเรียงตรงเนี้ยเนี่ย แล้วขึ้นมาตกใจ เออเออเออ
เออต้องนั่งไอ้แบงค์นั่งซ้อนกูเฮ้ย
เฮ้ยโดนไปแล้ว
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วแบงค์ถือปืนถือปืนถือปืนดีกว่าไอ้ที่มันแม่น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ปืนกู มองไม่เห็นออกไม่ได้ด้วย
ระเบิดมา
ไอ้เหี้ยแบงค์
ไอ้คุยอะไรมึง
กูออกไม่ได้ไอ้สัตว์เปิดเลือดแดกทีสี่คนด้วยวะไอ้สะพานเดินก่อนมันดันไหนเหี้ยเนี่ย
นั่งขวานี่นั่ง
นี่บนรถดีกว่ามาตั้งป้อมเลยตั้งป้อมบนรถ พวกกูวันลัมโบ้
ไหนเอาอันนี้ออกก่อนไอ้สัส
ไอ้สัตว์กูวันลัมโบ้ไอ้ที่นี่ก็เอาด้วยว่ะ แต่พี่ลุน
ไอ้หัวห้องแม่งจังไร
ไอ้ของอีเหล็กตัวหนึ่งไอ้นี่ไม่อยู่กับเรา
หาหลังสองคนดิหาหลังสองคนดิ
โอ้โห ไปกูหันหน้า แรงยังไม่ง่วงหรอกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยหัวห้องกวนตีนอะ
มึงเรียกมันเข้าเทียมมาดิไอเนี่ย แม่งเอาอะ เฮ้ยมันมาแล้วเว้ย
ไหนไหนบักดิบักบักบัก บักหน่อย ไอ้สัตว์
จะพักยังไงวะ เข้าอ่ะ
อ่ะโดดโดด
เอ้ยอย่าขยับอย่าขยับ
โดดอีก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 
ไม่แค่นี้แหละ
ไม่โดดอีกทีโดดอีกทีจริงจริง
เออว่ะ เออไปอย่าขยับ
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
โอ้
โอ้โหไม่เอาพกเก่งมันวะ
อุตส่าห์ใช้บอกยิง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงต่อตัวอย่างละสองนี่สัตว์ ต่อตัวอย่างละสองเลย
แม่งหนีหมดเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงต่อตัวอย่างละสองอันนี้สัตว์
ไปโดยไม่บอกลาสักคำ เจอฮัตชิวด้วยอ่ะ
เอาไหนดีเอาหมุนไหม
เขินแบบ
หรือสะพาน
พี่ก็สุยหนวดเลยอะ
บอกเลี้ยวสุดมายิงหัวเดียว
ไอ้เหี้ย
นะหมุนนะ
เอาไหน
หมุนหมุนหมุน
ปาซอสปิดอ่ะ
ป่าแล้ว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  ลองลงมานะ
ไปดิไปดิตั้ง
เรียบร้อยหนึ่งคิว
ไปนั่งเลยนั่งเลยไม่ แบงค์มา เออกูไหนสุด
บางกูไม่เธอ
ไม่เล็งบนไม่เล็งบน
ทำไมกูต้องตายวะ
ไอ้เหี้ย เหลือสองคนเอง
เหี้ย
เหี้ย
เออไม่
โทษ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไรกัน
เหลือกูเอ้า กูเหลือคนเดียวไอ้เหี้ย
แต่มันยิงหนักมากเลยนะเห็นไหม
เออมันได้สามตัวปะ
เออ
เอ้า สามตัวเลยเหรอ
เออที่มันยิงหนักมากอะ
ไม่ได้สามตัวเลยนะเว้ย
กูนึกว่าเห็นสองตัวสะพานสะพานสะพาน
สะพานไปไป
อาชิเลสอยู่สะพาน
โอ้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 
ปาระเบิดใส่เร็วๆดิเหี้ยไปไป
อยู่ที่
ขึ้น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 ปาระเบิดขึ้นดิ ปาระเบิดขึ้นขึ้น มาดิขึ้นรถ
ไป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 นั่งรอบนห้องสี่ตัวไป
ไปเนี่ยอยู่นี่แหละเดี๋ยวแล้ว
ไป
มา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 
เนี่ยใครดูหลังวะ
เล็งข้างหน้า
พี่แคมพี่แคมมา
เฮ้ย
มาแล้ว ตาย
พี่แคมมาต่อตัวต่อตัว
เฮ้ยยิงถังทิ้งดิยิง
เฮ้ยมันมีคนดูข้างหน้าอยู่
ต่อตัวต่อตัวหน่อย
อ๋อ เออโอเคอย่าขยับแล้ว
เฮ้ยรถมาแล้ว
แล้วหลังหลังมาหลังมาหลังมา
เออตาย
ทำไมเอาคิดมา
แบงค์มาอยู่บนรถดิ
เฮ้ยวิ่ง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วหลังมาหลังมาแล้ว
หน้ามาหน้ามา หน้ามา
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ยกูอะ
ที่ใครยิงเหรอวะอาชีเลสหรือคาราเมลวะ
ไม่รู้ว่าเดนไม่ยิง
อ้อยปวดข้อมือ
ไอ้เหี้ยกูยิงมันแล้วมันเดี๋ยวมันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยสะพายซอยตันวะล่ะ ซอยตันซอยตัน
ไอ้ที่มันโดดลงมาได้
โอ้ย
ไม่ยิงหัวเลยสัตว์
โอ้แล้ว60เนี่ย
หน้าหลังเลยนี่หว่า
เออไม่เข้าพร้อมกันเลยสัส
เอาไงเนี่ยไปไหนต่อ บนฐานไหม
ซอยว่ะ ซอยว่ะไป ซอยซอยเนี่ยดักก่อนมาแล้วซอยมาแล้วมาแล้ว มาอยู่กล่องเดียวกันหมดเลยกล่องที่เนี่ย
ได้
มาดิมา
ที่แบงค์ไปนู่นแล้วอุ้ยระเบิดลง
ไอ้แบงค์ขึ้นมาดิลงมาลงมา
ไหน ลงไหนล่ะ
พี่เอาซ้อนตัวหน่อย
ซอยตัน ตาม เฮ้ยซอยมาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยิงซอยก่อน
โดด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 
เฮ้ยลงมาดิลงมาดิแบงค์ลงมา
ไอ้เหี้ยแล้วหมุนหัว
เฮ้ยมันมาแล้วหน้าบ้านมาแล้ว
เออ ปล่อยมันดิไอ้สัตว์ให้มันมาไป เออ
ไอ้เหี้ยหมุนหัวมาทำไงเนี่ย
เอาเอา
กู
เออ
ปวดหัวตายไปแล้วปวดหัวตายไปแล้ว
เลยคำบนให้ เลยคำบนให้
เฮ้ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่
ไอ้ไม่ไหวเก็บปืน
เฮ้ยมาแล้วบ้านมาแล้วบ้านมา เล่นบ้านนี่เล่นบ้านนี่
ไม่โดด
ไอ้เชี่ยกูตายไอ้สัส
มันจะเช็คอีกสัตว์
หาเก็บปืนก่อน
ไปนั่งนั่งตาไปดิ
ไม่ออกเลยสัส
นี่ยตัวเกมเลย
ออกว่ะ
เออมันออกว่ะมันจริงจังว่ะ
พวกแม่งจริงจังจริงจัง
บนบ้านมา
นี่กูเปิดอ่ะไอ้หน้าหี
หน้าซอยมา
เอาปืนกูปะล่ะ ครับ
ต้องให้เดี๋ยวกูแง้มเอง
ไปซอยตันมาซอยตันมา
เฮ้ย ไม่ตาย
ห้องใหญ่มาห้องใหญ่มา
เขาใหญ่ไหมมั้ง มึงไม่ใหญ่ใจ
โอ้ยกูแตกไอ้สัส
อุ้ย เหลือสองคนไอ้เหี้ยตายทุกคน
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาทำ
เดี๋ยวฮัต
เฮ้ย
อะไร
ชิวด้วยฮัตชิวด้วย
ถอย
โรมิโอโรมิโอ
ไอ้นี้มันอยู่เอสัส
โรมิโอได้ยินเสียงอยู่
ปล่อยให้
เดี๋ยวฮัตชิวนะเว้ย เล็ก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 
เล็กเล็ก
โอ้ห้องเล็กไอ้สัตว์
ออกพี่แบงค์เอ้ยพี่แบงค์เอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ยเอ้ย
มันหนีไม่ทันแล้วหนีไม่ทันเอ้ยทันไป
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่งไปดิ
ทันไอ้ ทันในแบงค์
แบงค์ทันนะ
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วมันวิ่ง
ไปมาแล้วออกก่อน
เฮ้ยยิงว่าว
ควายเอ้ย
ไอ้ใหญ่ควาย
โง่เลย บทจะมาก็จะหนี บทวิ่งหนีใช่ไหมหรอ
ยิงว่าวอ่ะ
สะพานยังไงก็ต้องวิ่งขึ้นมาอยู่ละ
โอ้ยเย็นมันออกไปแล้วไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็ต้องปาระเบิด
ผ่านนะ
เฮ้ยยังมันยิงดัก
ไอ้ขี้บาดเจ็บที่แคมป์
แปลกว่าตัวมีตัว
ไม่ตายว่ะตายแล้ว ไปมาต่อตัวได้ด้วย
โดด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 
เดี๋ยวยังโดดไม่ได้
ไปสะพานตรงนู้นดีกว่า ไปเข้าไปบนห้องดีกว่า
โดดดิ
โดดไม่ได้ว่ะ
พี่ขยับให้มันเข้ากันดิ
เข้าแล้วเนี่ยมันเข้าแล้วเนี่ย
เออน้องโดดว่ะ
เนี่ย
เฮ้ยอย่าขยับ
หายไปเลย
ไหนล่ะ
อย่าขยับ
หายไปไหนวะ
<laughs> ชุนหัว
เอาขึ้นไปแล้วเหรอ
อย่าเงยเยอะอย่าเงยเยอะ
แค่ดูหลังวะ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
แบงค์ต่อตัวมั้ง
พี่อ๊อฟไปไหนวะ
เนี่ย
อ๋อ
มึงต่อตัวยังไงแบงค์มึงต่อตัวดิ แบงค์
ไอ้เหี้ย
ผ่านสะพาน
ต่อตัวดิ
มันจะไม่บวกกันเหรอวะ
ต่อตัวดิมึงต่อตัวไก่
ใจเย็น รอเวลากันดิ
เออต่อตัวกันอ่ะสองคนอ่ะไปมาแล้วหลังมาแล้วหลังมาแล้ว
เฮ้ย ไปตายวะไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
ไม่สะพานมาวะสโมกกัน
บ้านเราก็มาวะ เวลาว่าหาวางบอลดีกว่า
เฮ้ยก็40ค่อยไปวาง1 นาทีวิ่งไปเลย1 นาทีวิ่งไปเลย
ไปวางเลยนะ
วางแล้วอยู่ในห้องหมดเลยนะเอ้ยวางแล้วขึ้นสะพานไป
กูปาระเบิดติดอีกจัด ไปนั่งไปดินั่งไปดิมาได้เวลาละนั่งไป
ไอ้เหี้ยแบงค์มึงมีวางไว้มึงขึ้นมึงไปวางดิ
อ๋อ
ไม่มีวางไว้หมดแล้ว
นั่งไปนั่งไปนั่งไป
ใครมีวางไว้วะใหม่มีวางไว้ปะ
อ่ะ มี แต่ไปวางให้
ไปวางดิไปวางดิเดี๋ยวกูรอสะพานเดี๋ยวกูรอสะพานกลับมาสะพานนะไปคนเดียวพอไอ้สัตว์ไปคนเดียวพอกลับมาสะพาน เออไอ้แบงค์ไปแล้วไอ้แบงค์ไปแล้ว
เฮีย จะดับว่ะเออ
ระวัง
เออเหี้ยจริงมึงยิงตายเลยสัส
เล่นบนห้องเหรอ
เอ้าอะไรวะแม่งเอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าวิ่งไปวาง
ยิงฮัตชิวได้ดีใจ
แล้วกลับมาอยู่สะพานนะให้วิ่งขึ้นมาเอา
โถ
แต่ว่าไม่ได้มาด้วยกันที่รถกระหัดชิว
พี่ออฟพี่ออฟไปไหน
ไปหมุนไหมอ่ะ
จะเล่นหมุนเหรอ
สะพานเนี่ยเอาไงเนี่ยงง
ตายตายสะพานตายแล้ว
ไปสะพานเลยไป
หมุนก็ได้หมุนก็ได้ เฮ้ยหมุนตัวนึงไอ้สัส
ลงมาแล้ว
ตายหาไปแล้วตายหาไปแล้วตายหาไปแล้ว
มา
เฮ้ยมาแล้ว
อาชิวยิงกูปะโถ เฮ้ยคู่ใหม่เต็มอ่ะคู่ใหม่เต็มมาเก็บได้ปะ
กูน่าหลุด
ไปขึ้นนั่งขึ้นไปดินั่งขึ้นไปดิ แบงค์นั่งขึ้นไป เฮ้ยใต้น้ำมาว่ะ
แล้วดิ กูดูหลังให้
ดูดิดูดิ สูงให้อยู่สูงให้อยู่แบงค์ที่วางสูง
หลังมาว่ะ
เอาใหญ่ห้องใหญ่จะออกห้องใหญ่จะออกเออห้องใหญ่เล็งใหญ่ก่อนเล็งใหญ่ก่อนเล็งใหญ่ก่อน
ใหญ่วะใหญ่วะใหญ่
เล็งใหญ่นะ
เออเล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่เล็ง
เล็งใหญ่นะ เอาใหญ่นะอุ้ยเชี่ยคุ้มละ
เฮ้ยหลังได้
รอกูด้วยกูตามไม่ทัน
ใหญ่ไปไหนวะ ไปวางให้ไปวางให้
เดี๋ยวกูไปวางเดี๋ยวกูไปวาง
เออวางไอ้แบงค์อยู่วันนี้มาขึ้นมาแบงค์ขึ้นมานี่แบงค์หลัง ไอ้แบงค์ ขึ้นมา
เฮ้ยมันเล็กกูไอ้สัส
เล็กไอ้
อยู่ไหนวะ
ซอยหมุนไปหลุมหลุมหลุมไปหลุมแล้ว
ที่วาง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 
ตัวอีกตัวอยู่
มีตัวนึงมีตัวนึง สวย
ให้วางให้
แบงค์ที่วาง
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว วางก่อนไอ้เหี้ย
จะเอาชนะหรือแพ้
ชนะดิ
ชนะเหอะจะได้เยอะ
จะได้เล่นแรงๆไปตาม
ซอยตันอยู่ซอยตันซอยตัน
ห้องใหญ่อะ
Bomb has been planted.
จริงจังดิ
อยู่
มันไปยิงทาง หรือเปล่าวะ
ซอยว่ะ เฮ้ย
เหี้ยเอวขาดเลยสัส
ไอ้แต่ ตีแล้ว
นั่งสอยปะล่ะจะสอยปะ
ตีห้าครึ่งแล้วชิบหาย
โดนระเบิดที่มามาแล้วมาแล้ว อุ้ย
ระเบิดเยอะ
ไอ้สัตว์ตี
ใครวางกูไอ้เหี้ยออกคือตายไอ้
อยู่ด้วยกันไง อยากรู้อ่ะ
อาชิวอ่ะ เฮ้ยอาชิวไปแล้วอ่ะ อุ้ยอาชิวปืนแรงจริง
เฮ้ยมันมาซอยแล้วเนี่ย
นี่รอกันดิ
เฮ้ยใหญ่ใหญ่เข้าใหญ่เข้า อุ้ยสัตว์หน้าหลุดเลยกู
เอ้ยเอ้ยมานั่งต้อนรับแบบตรงสามแยกมานี่มานี่ตรงสามแยกมามามา
<laughs>
วางอยู่วางอยู่
เออสามแยก
นั่งซอยดีกว่าซอยดีกว่า
อ้าวทำไมใหม่ได้วะ
เออ
นั่งตรงไหนตรงไหน
ไอ้เลเซอร์กูโผล่ไอ้สัตว์มึงคิดมานั่งนี้
เออใช่
เออ เฮ้ย
ถอยมันมา
เฮ้ย
ไม่ตกใจ
สามแยก ที่มันล่า
ขวาดิซ้ายเพื่อนอยู่ ไปเฮียนอนตายอ่ะ
โอ้โห
ดูระเบิดดีครับ
ปลาเป็นสายฟ้าเลยพี่
ขำฮาชิอาชิเลสหนีเลยสัตว์
น้ำตาจีไหล
มันจริงจังมันจริงจัง
ไปไหนต่อ
ไปไหนดีวะ
ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยตรงนี้เด็ดนั่งใต้น้ำนั่งใต้น้ำ
เออแล้วมันไปลงไปซอยแล้วอ่ะ
ใต้น้ำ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 
เออเออรอกูด้วย
ออกมาออกมา
รอกูด้วย
ออกมาออกมา ยิงตรงนี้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 ยิงทางนี้เฮ้ยไม่ได้ เออได้นี้ได้นี้
แล้วนั่งหน้ามึงคิดว่ากูก็ล่าก็ได้
ผ่านอยู่แล้ว มันผ่านอยู่แล้วมันผ่านอยู่แล้ว โอ้โหดูเยี่ยพวกนี้รอหมุนก็ได้
หันหันหันหมุนหน่อยดิหันไปหมุนหน่อย
เออกูผ่านแล้วเฮ้ยอยู่บนหมุนอยู่บนหมุนเห็นเงาวะเงาวะ
เห็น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 อ้าวเงาเพื่อน
เงาวะ ไม่เงามันอะลงมาแล้วอยู่ในหมุนแล้วมั้งน่ะ
กูไม่เห็นว่ะ
เห็นเงามันอะ มาแล้วมาแล้วเนี่ยออกมาแล้วหมุนจะออกแล้วหมุนจะออกแล้ว
เฮ้ยหมุนลง หมุนลงหมุนลง
ไอ้เหี้ยน้ำ
มึงรอพี่รุ่นมา
ไอ้เหี้ยน้ำหลุดแล้ว
สักพักพี่รุ่นใส่
หลังหลังมาแล้ว
เอา
อ๋อ สะพานมาสะพานมา
โอ้ย
เฮ้ยเราไม่อยากว่าเราไม่
ไอ้เชี่ยว
เออ
ไม่น่าหลุดอ่ะ
สารรอดก็เฮ้ยไอ้เหี้ย
หมดเลยสัตว์
สวยเอ้ย
ไปหมดเลย ไปหมดเลย
หมดเลยสัตว์หมดทั้งแผงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
ปวดตับไว้เย้ย
เนี่ยถ้าไม่หมดเราชนะแล้วเนี่ย
นี่คิดว่าถ้าจะจริงจังไม่ออกห้องไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวสม เขาด่ามันดิออฟออฟด่ามันดิด่ามันดิ
ผม เออ
เฮ้ยไม่ได้เหี้ยชื่อจุดไอ้สัตว์ใจเย็นร้อยกูไม่อยู่ก่อน
เดี๋ยวอ๋อ
อ๋ออ๋อ
เรียกพี่รุดมาได้มั้งเห็นแกเหงาเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่เหรอ
เออเมื่อวานเข้ามาหาไม่มีเพื่อนเล่น
ไข่
ใช่เขาอยู่เทสคนอื่นใช่เหรอเทสพวกเขาอะพวกชื่อเล็กอะ
ไม่ไม่
ถ้าเข้าขับเขา
โอ้โหถ้าอยู่เขาก็ออกไปแล้ว
พูดแล้วถ้าเข้าขับเขาพูดแล้วนี่ ไม่รู้เขาเล่นด้วยเปล่า
เออเข้ามาเบนซ์นะเบนซ์ที่ไหนเห็นหาคนเดียว
ว่าอยู่ถังแดงบนบ้านดีกว่าวะ
เนี่ยใช่ไหม
มันต้องเดินมาเอามึงเอาจุดที่แม่งแบบเดินผ่านไอ้สัส
จุดเดินผ่านเหรอ
นั่งเป็นม็อบเลย
อืมอาชิวอาชิวก็มาว่ะ
ว่าหมุนวะ ว่าหมุนวะ
เอาไงห้องใหญ่ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหยียบไอ้เหี้ย
รุดชอบอยู่ห้องใหญ่เปิดสะพายหน่อย
อ๋อเอาหมุนดีกว่าหมุนหมุนหมุน
อาจจะ
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
หมุนหมุน
หมุนหมุนหมุน
เรื่องของกูจะอะไรวะ
โคตรโหดเลย
ไปไปไปขึ้นไปจำการดิ
เฮ้ย
กูปาฟอร์ดให้ก่อน
ขออยู่หลังไปกูชอบมุมนี้ออกมา
ออกไม่ได้ออกไม่ได้
แล้วมัน
ไปปามาวะ
มันดีสัสไอ้สัส
เฮ้ยรอเซอร์ไพรส์ดิ
ขึ้นไปเลยเว้ย
นี่นันตายก่อนไอ้สัตว์
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ให้ปล่อยให้มันไปเคลียร์ให้
ตาย
เออ
เฮ้ย
ไปถึงก็ลงมา เฮ้ยไม่เอาดิ
ไปเลย
เฮ้ยเปิดโอ้ยสัสมึงไม่บอกกูไอ้เหี้ย มึงเดินกันทำเหี้ยอะไรสัส
ไปตามมาตามมาตามมา
ตายมึงอย่าลุกดิมึงอย่าลุกดิมึงอย่าลุกดิ เออนั่งยิงดิเออ อย่าลุกดิอย่าลุกดิ เฮ้ยมี
เฮ้ยหมุนขึ้น
คนคุมหลังให้ว่ะ
ปะ
คนคุมหลังให้บนบ้านบนบ้านตัวนึง
สามแยกมา
ไอ้หลังบ้านอุ้ยยึดแม่หลังโหดไอ้สัส
ไม่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
หาที่คนนึงสวยป่ะ
จะลุกทำไมอ่ะโอ้โหมึงโคตรเหี้ยเลย
อย่าปาดดิใจเย็นดิ
เออ
หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น
นั่ง
ไม่ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตัวนึงหมุนขึ้นตัวนึง อ๋อ สามแยกมา ไม่ต้องปาดนะ
นั่งไปวางบีดินั่งไปวางบีดิแล้วอยู่ตรงจ่าดับอ่ะนั่งไปวางบีอยู่ตรงจ่าดับ วางบีวางบีเอ้ยอยู่ที่วางเอตัวนึงไอ้เหี้ยเร็วรีบเดินมา วางบีวางบี โอ้โหเหี้ยหมดไป
แบงค์ใต้น้ำป่ะใต้น้ำป่ะ
ที่วางเอหนึ่งคนพี่
ไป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 
เดี๋ยวแมววางให้ก็ได้
ขึ้นทางแดงนี่ขึ้นทางแดงทางแดงเร็วทางแดง
อยู่ ทันเลย ทันเหรอวะ
ทัน
ขึ้นไม่เป็น
เฮ้ยนั่งรอคนหนึ่งนั่งรอคนหนึ่งนั่งรอคนหนึ่งใครก็ได้โดดเป็นอ่ะ
Bomb has been planted.
เฮ้ย
ไม่ทันละไม่ทันละ ตายหาหมด
ต้องชนะแล้วก็เล่นต่อ เออชนะเล่นต่อ
บนหมุนน่ะใช่ปะ ใช่ส่ง
หมุนลงหมุนลงหมุนลงตัวนึงหมุนลงตัวนึงวิ่งมาแล้วใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำวิ่งขึ้น
ตัวเดียวอ่ะ
เจ๊นะวะ ไหวไม่มีที่ปลาย
Bomb exploded.
ไปไวไปไวเว้ยไปหมดเลยไปใต้น้ำหมดเลยป่ะ
วิ่งเลยวะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอเคไป
งงไอ้สัตว์
วิ่งไปวางเลยนะ
วิ่งไปวาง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 ขึ้นสะพานเลยไม่ได้ไอ้เหี้ย วางคนนี้วางคนนี้
วางให้วางให้
เดี๋ยววางให้เดี๋ยววางให้ไม่พี่ทำไมวางไว้
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วยิงแล้วตาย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 แล้ววาง
ขึ้นห้องมาดิขึ้นห้องมาดินี่ตรงนี้อยู่บันไดอยู่ตรงบันไดมันอยู่ตรงบันได
เอามันขึ้นมาได้เฮียตอนรับ
นี่นี่นี่ตรงนี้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 ไม่เห็น
ขออยู่บนหัวเดี๋ยวเครื่องบนหัว
เออเดี๋ยว
เออ ขึ้นมาดิ
ไอ้สัตว์
ระเบิดมัน
มึงพูดแล้ว
มึงไปยิงดิมึงไปยิง นั่นแหละ
เกือบ จะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้ว
มึงแตกแถวอ่ะ มึงแตกแถวอ่ะ
Bomb exploded.
ไอ้เหี้ย
ไม่น่าอยู่ตรงกลาง
กูเป็นนอเลสแม่
อยู่กลาง